การยูไนเต็ดก่อนนะฮะหมายเลขสองมานพพรมย่าคาสามชัยรัตน์ศรีสุขพร้อม ฮะเออสามห้าสอง ทางด้านสมุทรปราการนะฮะวันนี้มาในเกมของตัวเองฮะในแผนที่ถนัดคือสามห้าสองฮะ แล้วที่วิรัตรอดสุขฮะ เล่นสั้นกัน แล้วหยอดเข้ามาเสาสองแล้วลูกนี้โขกเข้ามาโอ้โหมงกลไปหน่อยบอลจนคานโอ้โห โอ้ท่านผู้ชม แล้วบอมเข้ามาชัยรัตน์โนมาเสาสองบอลตกไปถึงตาลาวุธแล้วฮะ ตาลาวุธหลอกไปริมเส้นข้างในเข้าในได้โยกายิงโอ้โหติดเซฟมาโอ้โห ตรงกลางโดนฉกไปเอาแล้วฮะ ตั้งบอมยิงไกลนี่เข้าซองสบายฮะ แต่ทางซ้ายเกี่ยวบอลโหบอลติดเท้านะดูไปต่อได้ครับอลูเวียตาเข้ามาดันณัฐพลยังคว้าไม่ได้อยู่โหจังหวะแรกลักประเฉาะไป แต่ยังกระโดดคว้าเข้ามาได้สลาวุธกับชัยรัตน์ อยู่ในสนาม แล้วมาถึงมาแล้วลูกนี้รับไม่ดีโอ้โหดีเย่โอ้โห ดีเย่ไปหม่ง อ่าละสมรชัยปาดลูกนี้ติดกำแพงยังได้อยู่ครับสมรชัยตามมา พาบอลขึ้นไปเองฮะ ข้างหลังนี้ไม่มีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะจะมีก็ทางด้านของผู้รักษาประตูของคริสเตียนคนเดียว แทงทะลุช่องลงนี้ดีเย่ได้เขาซ้ายยิงเรียบร้อยครับโอ้โห สวยงามครับ มา
สมุทรปราการยูไนเต็ด
โอ้ดีเย่จับบอลได้การพักอกนะฮะแต่งเข้าซ้ายแล้วก็บอลเล่สุดสวยครับผมลูกนี้
ดีเย่
โอ้โห
ที่สิบหก
ทางด้านของธวัชชัยได้แต่ยืนมองครับไม่ได้ล่อนเลยครับ
มีกล่าวของการเตือน
โอ้โห
เจ้าผู้เล่น
สวยงามจริงๆครับลูกนี้
หมายเลขเก้า
เตะมุมโยนมาเสาสองแล้วได้โขงลูกนี้ไม่ตรงกรอบฮะบอมเข้ามาใหม่ ไม่ถึงเอาแล้วข้างนอกมีสมรรัตน์ยิงอุ้ยเคลียร์มาจากเส้นเลยครับผมทางด้านของอิสระทอง วิรัต เจ้าอุ้มของเรา หยอดไปทางไหนแล้วข้างในนี่เรียบร้อยโอ้โหดีเย่อีกแล้วดีเย่คนเดิมครับโอ้โหต้องชมการเปิดของทางด้านวิรัตรอดตกเลยครับผมจังหวะนี้
ประตูของ
โอ้โห ฟัง แล้วครับผู้ตัดสินณรงค์กรฝีมือช่างเป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันครับจบเก้าสิบนาทีนะครับก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ยังมีอีกหลาย
โกลิโกสมุทรปราการยูไนเต็ ด Glory Go สมุทรปราการยูไนเต็ด Glory Go สมุทรปราการยูไนเต็ดรุกเข้าไปลุยเข้าไปชูที่ go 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 ทุกครั้งที่มาเราอยากเห็นเธอคว้าชัย เราคอยเวลาที่จะโบกธงขึ้นไป เราเตรียมแรงกายเราพร้อมตะโกนก้องไกล เราร้องออกไปเราร้องจากใจถึงใจสมุทรปราการยูไนเต็ดสมุทรปราการยูไนเต็ด ปีศาจแดงทางของเจ้าสู่ ที พี แอล กำลังจะเป็นความจริง ที พี แอล ที พี แอล เรากำลังจะพากันไปเป้าหมายสุดท้าย
ครับท่านผู้ชม